Let's go อยากได้เฮ้ยผมอยากได้ Giant Belt อ่ะ โอเค Giant Belt ไม่ได้แน่ๆคืออยากได้ Giant Belt เพราะว่าจะเอามาทำเป็น Sunfire Sunfire มันเป็นไอเทมต้นเกมที่แบบดีมากอ่ะ ดีแบบ การันตี fight ชนะเลยครับ หรือเราจะลองเล่น comp Assassin กันก็คือเป็น Twitch ก็ได้อยู่นะ โอ้ได้แซกมาด้วยครับ ถ้าได้แซกมาเนี่ยเอามาเล่นเป็น Gemtech ได้ชั่วคราวเลยในช่วงต้น โอ้โหแต่ไม่มี Gemtech มาให้มีองค์กรครับ Syndicate เนี่ยเอาตรงผมไม่เคยเล่นเลย ได้รับเกราะต้านเวทแล้วก็ดูดเลือด ขาย การเล่นมา สุ่มร้านค้าฟรี1ครั้งต่อ1รอบ เป็น power ที่ดีมาก ช่วยต้นเกมได้โคตรๆเลย roll ทีนึง นี่ไงมันเป็น roll ฟรีอู้ การเล่นเนาะ ถ้างั้นยืนอย่างนี้ก็ได้ เอาตัว2ดาวมายืน แต่ทีนี้ถ้าเป็นการเล่นมันต้องเป็น Academy ใช่ไหมโอเคเล่นเกรฟ เล่นเกรฟ Academy หรือจะเล่นคาตารินาก็ได้ Gemtech ก็ได้เนี่ยอันนี้ Gemtech ยืนแล้วก็คาตารินาเติมแต่ถ้างั้นผมต้องขายกาเลน กาเลน2ดาวดีไหม ก็ดีครับแต่ว่า Gemtech ดีกว่าถ้างั้นเราก็ขายครับแล้วก็คาตารินาใส่ โอ้ Talon ก็มี เล่น Assassin เลยก็ได้มั้งขายนี้เดี๋ยวซื้อ Talon อีกตัว Assassin ก็น่ากลัวดี ไหนมาลองดูสิ
Ready for trouble?
ลองเล่นดูหน่อยแล้วกันนะครับอาจจะ work อันนี้ roll ฟรีครับ roll กาเลนเอาจริงๆอีกมุมมองนึงเนี่ยมันก็น่าเล่นกาเลนเหมือนกันนะ ยืนเป็นนักเรียนนะครับเป็น Academy อันนี้คือเราจะไม่มี Academy เราจะมีเป็น Gemtech แนวหน้าเราจะค่อนข้างอึดเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าผมเล่น Assassin เนี่ยผมควรจะเอาไอ้เนี่ยมาไว้แนวแบบแนวยาวครับเพื่อทำให้ตัวละครแท้งของมันเดินออกมาไกลๆตัว Assassin เราจะได้ไปล้วงตัวหลังเพราะถ้าอย่างนี้ Assassin เราจะไม่ได้ล้วงตัวหลังครับ มันจะเป็นล้วงตัวไม่ใช่ล้วงมันจะเป็นการตีตัวแท้งแทนที่จะล้วง การเล่นมาตวง เฮ้ยเราแพ้เลยอะเนี่ย position ทำให้เราแพ้เลย คนนี้เล่นสายเวทครับมาสายเวทแต่ไอเทมเขาเป็นสายกายภาพอะดิ เนี่ยเป็นเทียกับเบียร์ซอส Talon 2ตัวว้าว มา Talon
Never compromise.
roll ทีนึง Twitch
Time to go.
หรือไม่ก็ห้อยนิเดลี่อ่ะไว้ที่ Twitch ครับห้อยไว้เฉยๆไม่ได้ใช้ทำอะไรต่อแต่แค่ห้อย ไอเทมที่เราต้องการก็ Glove ครับถุงมือ แต่เอาถุงมือคู่กับคาตาริน่าดี เพราะว่าเราจะเอาเป็น Infinity Edge เราต้องการถุงมือเยอะเนี่ย ผมไม่ได้คิดว่าผมจะมาเล่นเป็น Assassin ไง ไม่คิดว่ามันต้องการถุงมือเยอะขนาดนี้ Assassin ต้องการถุงมือเยอะครับInfinity Edge ไง สองอัน ให้กับทวิตอันหนึ่งให้กับคาตาริน่าอันหนึ่ง
Is that fear I smell?
แล้วเราก็ใส่ Infinity Edge ให้
I will protect you.
อัพเวลทีหนึ่งได้ครับ อัพทวิต Assassin ต้องมี4เดี๋ยวนี้ทวิตกับคาตาริน่าช่วยกัน roll ทีหนึ่งโอ้ ซิงมา2ตัวเหรอ ไม่ได้ใช้นะ skill เรโอน่าเป็น skill ที่ดีอะเนี่ย มันเป็นการเรียกโล่ครับ ให้กับตัวของเรโอน่าแล้วก็เพื่อนร่วมทีม แล้วก็ได้รับต้านเวทแล้วก็เกราะด้วยเรโอน่าเป็นตัวแทงที่ดีมาก ส่งก็3โกแหละ ไม่มีอะไรที่เล่นได้เลยครับโรโอเค สวย Shaco Assassin 4ครับ คือตัวของ comp Assassin ก็จะเล่นรูปแบบเป็น slow roll ครับ slow roll เป็นวิธีการเล่นที่ไม่ up level แต่ผมดันอัพไปแล้วดิ เป็นไรปะก็เป็นนะครับ เราจะไม่ได้ทวิต3ดาวง่ายๆแล้ว เราต้องหาทวิต3ดาวกับต้องหาคาตาลิน่า3ดาวครับ comp Assassin ก็ต้องทำประมาณนี้แหละ ก็คือทำให้ตัวละครมันเป็น3ดาวให้หมด แต่คิดว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือทำให้คาตาลิน่าเป็น3ดาวกับ Talon เป็น3ดาวมากกว่า ตัวของ Assassin เนี่ยมันจะมีพลังในเรื่องของ skill มันจะติด critical อยู่แล้ว ดังนั้นไม่จำเป็นต้องใส่หมัด cri ให้มันคาตาลิน่าเลยจำเป็นต้องใส่ Infinity Edge เพื่อทำให้โอกาส cri ของคาตาลิน่าคือ 100% ครับ Blitzcrank ใช้ได้ปะได้โลสวย Blitzcrank ใช้ได้ครับ เอามาใช้ดึงตัวแนวหลังอีกฝั่ง เพื่อทำให้เราเก็บแนวหลังอีกฝั่งได้ง่ายขึ้นครับ ได้เงินไหม ผมไม่ได้เงิน
Next time,
ขาย
try to leave a dead.
อู้เร็วหน้าอีกตัวหนึ่งอย่างเยี่ยมเลยครับ Hand of Justice ใส่ได้ เป็นของที่ดีมากๆด้วยครับ ต้องใส่ด้วยแหละ
Rally to me. Ready for
ทวิตเอา คาตาเอา ต้องใส่ Hand of Justice มันเปลี่ยนความสามารถใหม่นะครับสำหรับคนที่เคยเล่น Hand of Justice คือเมื่อก่อนมันจะสุ่มใช่ไหมระหว่างจะได้ damage กับ heal แต่อันเนี้ยคือมันได้ 2 ผลเลย 2เอฟเฟกเลย บอกว่าในช่วงเริ่มต้นการวางแผนคือเอฟเฟกอย่างใดอย่างหนึ่งจะเพิ่มขึ้นถึง 30% แต่คือมันได้ทั้ง heal ได้ทั้ง damage แล้วคาตาอีกตัวนึง สวย
Ready for trouble?
ผมก็จะไม่ up level เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว โอเคครับเร็วหน้าลงมาข้างล่าง จะไม่ up level เลยจนช่วงเวลาสักประมาณด่าน 3 ไปปลายเราก็ค่อย roll ครับ roll หาทวิตแล้วก็คาตาลิน่าทวิตมัน1โกอ่ะมันค่อนข้างถูกในการทำ3ดาว ดังนั้นน่ะไอตัวนี้ทำได้ ส่วนที่เหลืออย่าง Shaco อันนี้ ไม่ต้องทำเมื่อก่อนเขาจะเอา Shaco แบกกันแต่ในนี้เห็นว่าเอาคาตาริน่าแบกเดี๋ยวเราจะลองดูแต่คาตาริน่าแรงใช้ได้เลยนะจากที่เห็นนะ damage ตอนนี้ก็ที่1นะครับลองมาก็ Talon Talon ก็ต้องเป็น3ดาวนะ Talon Twitch คาตา3ดาวแต่คิดว่าน่าจะต้องโฟกัสที่คาตาเยอะๆ Twitch
Have you met my
ใช่คาตาใส่ Gunblade ก็ได้ถ้าไม่มี Hand of Justice ถูกต้องครับเป็นของ heal อ่ะให้มันยังไงก็ได้ให้มัน heal ด้วย skill ให้ได้ของที่ heal ด้วย skill มีอยู่2อย่าง Hand of Justice กับ Hextech Gunblade comp Assassin อ่ะมีข้อดีก็คือในเรื่องของเฮ้ยคนนี้เล่นยอร์เดลอ่ะถามจริง มีคนเล่นยอร์เดลใน rank เหรอ บ้านะเฮ้ยแต่ตัวเขาสวยอยู่เนี่ย เหมือนได้ตัวที่ต้องการครบอยู่อะครับ item ก็โอเค โอเคชนะ fight ครับแบบ clean clean เราก็จะหา item damage อย่างเดียว เฮ้ย Talon ผมลืมซื้อโอ้ อะไรกันครับเนี่ย เมื่อใดที่ทีมเหลือน้อยกว่าศัตรู unit จะฟื้นฟูเป็นชีวิต12 หน่วยทุกๆวินาที unit ที่ไม่ได้สวมใส่ item ยาประกอบต้านทานเวท30 หน่วย unit จะ heal 300 เมื่อสังหารศัตรูผมชอบอันนี้นะมันจะทำให้ assassin เราอะรอดรัวๆโอ้เสียดายครับลืมซื้อ Talon ก็เสียหายอยู่อะโอเค
Never compromise.
ขาย ขาย อ่ะเก็บเงิน30ครับเก็บเงินเรื่อยๆรอจนตาวูฟแล้วเดี๋ยวเราค่อยไอ้นี่ คนนี้ก็เล่นอะไรอ่ะคนนี้เล่นเว็กซ์เล่นกันเยอะมากเลยอ่ะไม่คนนี้เล่นนี่ครับเล่นอาร์เคนิสแล้วเขาได้เว็กซ์มาไว เออ ดีนะที่เล่นตัวของเว็กซ์แล้วได้ไวอ่ะ ฮิว ฮิว โอ้โหเว็กระเบิดจ้า อุตส่าห์ได้ win streak มาตั้งนาน อ่ะสิ่งที่จะหยิบเลคเคอร์โบหยิบได้หมัดไม่มีหยิบไม่ได้ เลคเคอร์โบ จริงๆเดี๋ยวต้องทำ Ionic Spark อีกชิ้นหนึ่งครับ แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยเลคเคอร์โบผมกะจะเอามาใส่ให้กับ Twitch ด้วย เพราะว่า Twitch อ่ะมันห้อยนิเลลี่แล้วมันดูไม่ได้ใช้อ่ะเรากุยซูให้มัน สวยครับ Talon ขายนี่ ผมต้องการต้านเวทอีกก้อนหนึ่งนะ เอามาทำเป็น Ionic Spark ให้กับคาตาลิน่าเพื่อ ช็อตศัตรูที่ใช้ skill แล้วก็ลดต้านเวทด้วย มันเป็น item ที่สามารถลดต้านเวทได้ จริงๆก็มีอีกชิ้นหนึ่งก็คือ Static Shock ครับ Static Shock ก็ลดต้านเวทได้เหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าอยากใช้อะไร Shaco นี้3โกขายไม่ได้มันเป็นตัวที่ต้องใช้อ่ะอันนี้ใช้หมดเลย
Hot on the trail.
ปึ๊บ
I go where the world.
ซื้อตัวอื่น เพื่อให้ตัวที่เราต้องการโอกาสออกมากขึ้นโอเค Shaco นี่ขาย
Have you met my
สวยครับครับ
I never compromise.
ไม่มีแค่นี้แหละเดี๋ยวรอ roll อีกทีตาวูฟครับ จะ roll ตาวูฟเพื่อหาทวิต3ดาวแล้วก็คาตา3ดาว เฮ้ยเราโดนซันไฟบอร์ดเผาครับเผาแล้วตัดหิว แต่ไม่เป็นไรคาตาเราแรงมาก แรงแบบแรงจัดเลย skill คาตาถ้าสังหารศัตรูจะได้ re mana ด้วยครับก็จะพุ่งพุ่งพุ่งรัวๆ อารมณ์เหมือนคาตาลิน่าใน League of Legends ก่อนหน้าเนี่ยสมัยก่อนเลยครับตอนที่มันก่อน rework อะ roll ฟรีหนึ่งที ไม่เจอครับ ยังไม่เจอทวิตขาดทวิตอีก2ตัว รอจบตอนนี้ค่อย roll ได้อยู่ เดี๋ยวรอจบตานี้แล้วเรา roll อีกทีหนึ่งครับ ไม่ค่อยมีคนเล่นทวิตอ่ะมันหาทวิต3ดาวค่อนข้างง่าย เบียบซอสอีกอันหนึ่งนี่ไงทวิต
Have you met my fleas?
สวยเลยครับ roll ครับ roll ครับ สวยครับ ได้ทวิต3ดาวแล้ว ทีนี้ สิ่งที่อาจจะต้องทำต่อไปก็คือคาตาริน่าครับ
Empire above.
นี่คาตาริน่า บิสแครงก็ใช้ได้
Metal is harder than flesh.
ในเมื่อเราได้คาตาริน่ามาไวเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวผมค่อย roll หาคาตาริน่า เดี๋ยวค่อย roll หาคาตาริน่าตอนเราขึ้นเป็นเวล6เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันจะมีโอกาสออกตัว สีฟ้าเยอะกว่าตัว common ดิ ตัว1โกมันเป็น uncommon โอเคชนะ พิ้วยิงไปหนึ่งทีทวิต เฮ้ยเดี๋ยวแพ้เหรอ บ้านะ อย่าไปแพ้เขา คาตาขาด2ตัวเองครับไม่มีคนเล่น assassin อ่ะผมเล่นสบายมากเลย โอเคนี่ไงเรามีโอกาส 40% ที่จะได้ครับ นี่ไงคาตาได้ละ
Ready for trouble?
ใส่แกงแพงเข้าไป บิสแครงบิสแครง เอ็กโค
Time to start some trouble.
สวย talon โอ้โห talon 3แล้ว
Finding a path.
ขาดคาตาตัวเดียวเอง สวยครับ
Is that fear I smell?
จบแล้วมั้ง <laughs> จบแล้วมั้งได้ไวขนาดเนี้ยผมว่าจบแล้ว ชิลเลยอะ Assassin patch นี้มันเล่นง่ายอย่างวะ ไม่ได้ขิงนะแต่อันนี้พูดจริงว่าทำไมมันเล่นง่ายจังวะ คือมันหาตัวง่ายมากเลยอะ ผมว่าโอ้โหดีกว่าการไปเล่น shaco อีกอะ คือปกติอะก่อนหน้านี้จะมีคนเล่นก็คือจะเล่น shaco เป็น shaco 3ดาวแล้วเอา shaco แบกครับแต่อันนี้คือ <laughs> what รึบบิสแครงมา
Quake in fear, fleshling.
สิ่งที่ผมต้องทำเพื่อ improve comp ตัวเองก็คือการรอ up level ครับเก็บตังรอ up level ขึ้น level 7 ขึ้น level 8 แล้วใส่ Assassin ให้เป็น Assassin 6 ตัวครับนั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องทำ ชิลแล้วอะมันครบหมดทุกตัวแล้วอะ มันครบแล้วอะมันไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ โห Assassin มันเล่นง่ายแบบง่ายมากเลยอะ เดี๋ยวรอ item แบบชิวๆได้เลยอะครับ แต่ต้องดูว่า item ผมจะสามารถไหลไปยังไงได้บ้างครับ มันต้องเป็นแบบ Infinity Edge อะคือ Talon Twitch แล้วก็ Katarina เป็นตัวที่ควรจะมี Infinity Edge เพราะว่า มันเป็นตัวที่ damage ค่อนข้างแรง ที่สุดในหลาย ๆ ตัว แล้วก็ทำให้โอกาส cri มันเป็น 100%ด้วยนะครับทำให้ใช้ skill ยังไงก็ติด cri ไง จริงๆ Talon ไม่ต้องใส่ก็ได้ Talon ไม่ต้องใส่ใส่โฟกัสแค่ Katarina กับ Twitch ก็พอ แต่ถ้ามี IE แถมมาก็ใส่ให้ Talon ครับ ส่วนของอากาลิเนี่ย อากาลิมันไม่ค่อยมีคนเล่นอยู่แล้วอะผมมองว่า แบบ Assassin ใน meta นี้มันเล่นง่ายอะ ผมจะได้ meta เวทก้อนเนี้ยอยากได้ ได้ครับ สวยโคตร จบแล้ว ของคาตาผม full แล้ว ว่าแบบโคตร full เนี่ย ได้แล้ว Ionic Spark ครับ Ionic Spark คือศัตรูภายในระยะ 2 ช่องจะถูกลดค่าต้านเวทลง 50%เมื่อใช้ skill แล้วก็จะถูกช็อตทำความเสียหายเท่ากับ 225%ตาม mana สูงสุดของพวกเขา ของดีGiant Slayer เล่นได้เนี่ยใส่ให้ Twitch แต่เดี๋ยวดูก่อน ถ้ามี IE ได้เดี๋ยวจะเล่น IE แทน เดี๋ยวรออัพเวลครับ น่าจะอัพรวดเดียวเลยมั้ง ก่อนอื่นเดี๋ยวอัพ7ก่อน เดี๋ยวพอมา Round Raptor เดี๋ยวผมอัพขึ้น 7 ก่อน ดึงมา โห ดูแนวหลังเราล้วงดิ อันนี้ comp Yordle นะ พยายามเล่น Yordle หนักมาก แต่ได้ 3 ดาวครบแล้วเปล่า ฝั่งเขาอะ3ดาวเขาได้แล้ว 2 ตัวครับ ตัวแกนหลัก เหลือไฮเมอร์ เหลือเวก โอ้โห คนนี้น่าสงสารจัดเลย คือเล่น comp Yordle ในจังหวะที่มีคนเล่น Arcanist comp อาคมพอดีครับ แล้วเมื่อคุณเล่น คู่กับ comp อาคมเกิดอะไรขึ้น จะแย่งเวกกันไง หลังจากไล่ skill ครั้งแรกแชมเปี้ยน Academy จะฟื้นฟู80พลังจาก mana สูงสุด เฮ้ย อันนี้ดี เพราะว่ายังไงตัวแบกเราเป็นคาตาอยู่แล้วครับ เล่นได้ เออ เราใส่คาตาให้สุดไปเลย เฮ้ย จริงๆบิสแครงก็ควรจะ 3 ดาวเนี่ย ถ้าบิสแครง3ดาวมันดึงแรงมากทุกคน เราค่อยเจอหน้าแล้วค่อยหยิบมันมา ละกัน ไม่ได้แบบโฟกัสต้องหยิบขนาดนั้น ตังเหลือเอาไปอัพเวลบ้างดีกว่า มันต้องขึ้นเวล8อะต้องขึ้นเวล8เพื่อให้แรงที่สุดนะครับ ให้มี Assassin 6ตัว ไม่งั้นมันจะไม่แรงเท่าไหร่ ถามว่าจะเอาตัวแทงออกหรือใส่ Assassin ได้ไหมมันก็ได้ แต่ผมมองว่ามันจะ safe กว่า ถ้าเราเอาเงินไปอัพเวล แล้วก็ทำให้ตัวละคร 2 ตัวนี้มันอยู่ คือ 2 ตัวนี้มันโคตรเหมาะของ Assassin เลยเว้ย เพราะว่าเนี่ยเลโอน่าคือให้เกราะตัวเองแล้วก็ให้เกราะเพื่อนด้วย มันอึดอะมันอยู่ได้นานอะเป็นตัวแทงที่อยู่ได้นาน แถมบิสแครงก็คือเป็นตัวที่ดึงตัวแนวหลังฝั่งตรงข้ามมา เนี่ยมันต้องมาแย่งตัวกันอะมีคนเล่นยอร์เดลกัน2คนนะครับ มีคนเล่นยอร์เดล2คนแล้วมีคนเล่น comp อาคมอีกคนนึงหาตัวกันยังไงเนี่ย1 2 3 4 5 6ปึ๊บ โอเค อัพเลเวลเป็นเลเวล7แล้วเราจะใส่ตัวอะไรอะ ใส่เอ็กโค เงิน BF Sword แล้วก็ l e c o b o ถ้างั้นต้องเล่น Giant Slayer แล้วมั้ง Rapid Fire ไม่ work ครับ Giant Slayer work กว่าเอาใส่ให้ Twitch Echo อีก ตัว
Time to start some trouble.
ผมต้องอัพเลเวลปะจริงๆถ้าเจออากาลิก็ควรจะอัพเวล อ่ะ Giant Slayer ไป แล้วก็ ระหว่าง Talon กับ Shaco เอา Talon แล้วกัน จริงๆผมควรอัพเวล8นะเนี่ยเก็บเงินอัพเวล8แต่จะหา Blitzcrank ยาก แต่ Blitzcrank มันไม่จำเป็นต้อง3อะในความคิดของผมอะคือใช่ Blitzcrank มันดึงตัวแนวหลังมา แล้วมันดีมันโอเคแบบตัดจังหวะได้ดี Blitzcrank 3ดาวก็ทำให้มันดึงมาแล้วอาจจะตายไปเลยอย่างเงี้ยอีกแต่มันอาจจะเปลืองตังเกินไปอะ มันเป็น scenario ในฝันที่ใช้ตังค์เยอะมากนี่ขนาดผมชนะรัวๆผมยังไม่อยากจะใช้เลยผมอยากเอาเงินไปอัพเวลมากกว่าเงินอัพเวลมันใช้เยอะไง56เลยอะในการอัพขึ้น8นะครับ ซื้อเวกดักดีกว่า <laughs> ดูถ้าพวกเขาอยากจะได้กันหรือตายกันหมดแล้ววะคนเล่นยอร์โดนี่ไงยังอยู่ครับเว็กซ์คนนี้ก็ยังอยู่ไฮเมอร์เขาได้3ดาวแล้วเขาเล่นไฮเมอร์เป็นตัวแบกด้วยเฮ้ยพวกแก๊งยอร์โดทั้งหลายยังอยู่อ่ะผมน่าจะเจอกับไฮเมอร์ป่ะผมเอาบิสแครงยืนตรงนี้ มันน่าจะดึงไฮเมอร์นะไม่รู้ดิลองดู อ้าวไม่ใช่เว้ยอันนี้ยิงโยเนะครับดึงโยเน ใช่ป่ะโยเนหรืออันนี้วะ ดึงควินครับมันดึงตัวที่มันไกลที่สุดอะ เฮ้ยไม่ไหวเหรอ อ๋อเขามีจริงนี่หว่า อ๋อ เร็วหน้าโดนกินด้วยเลยไม่ไหวครับ damage มันมาจากไหนวะ อีเราอี3ดาวอ๋อ ขาดอีก34เดี๋ยวรอตาหน้าครับรอตาหน้าเดี๋ยวผมอัพเวลเป็นเวล8แล้วเดี๋ยวหาอากาลิเติม assassin เป็นตัวที่6อันนั้นก็คือจบสิ่งที่ผมต้องทำแล้ว ก็ทำได้แค่นั้นแหละที่เหลือถ้าทำเพิ่มได้คือ Blitzcrank 3ดาว ก็ถ้าเจอหน้า Blitzcrank ก็คือซื้อเก็บไว้ครับ ผมไม่ได้คิดจะทำ Blitzcrank 3ดาวไงผมก็เลย ไม่ได้เก็บมันไว้ โอ้โหมันยิงหน้ามันตายหมดทุกตัวเลย ไฮเมอร์3ดาวครับ จริงๆ comp assassin นะครับมันเป็น comp ที่เอา top 4นะเห็นผมปะผมได้ top 4แล้วนะนี่คือแบบคือครบในสิ่งที่ต้องการแล้วครับ เอาไว้นี่ เดี๋ยวเอาลูนาน มาให้กับ Twitch ตีกระจายเพิ่มเข้าไปอีก Giant Slayer มันเหมาะกับ comp ที่มีแท้งเยอะอันนี้ comp ไม่มีแท้งอะดิ
If there are limits, I haven't found them yet.
อัพเวลครับ สวยครับอากาลิจบกันไป ง่ายๆ ยืนแนวหลังให้หมด อันนี้ยืนคู่กัน
Time to start some trouble.
ที่เหลือขาย ดึงมา สวยครับ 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 เดี๋ยวเวก Oh my god Oh my god โอ้ โอ้ไม่ไหว มันมีอยู่พี่ ไม่ไหว โลเยอะมาก
Is harder than flat.
ๆผมทำอะไรได้อีกวะ ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วอะได้ประมาณเนี้ย มันสุดแค่เนี้ย comp assassin อะ น่าจะเจอ comp คนนี้ เจอแน่ๆแหละ เจอแน่ๆเจอไอ้ย ทำไมเจอยอร์เดอร์วะ โอ้โหแล้วเขาสลับ position นะครับเขาเดาออกว่าเขาจะเจอเรา มันคือการเดา มันเดาได้ครับไม่ยากก็แค่เราจะไม่เจอคนซ้ำ ที่เราเคยเจอไปแล้ว สวยตายหมด <laughs> ไอยอร์เดลที่เคยยิงหน้าเราอะครับไฮเมอร์ตะเกียคือไฮเมอร์มันยิงไม่โดนคาตาลีน่าไงพอไฮเมอร์ยิงไม่โดนคาตาลีน่าปุ๊บมันจบเลยเอ็กโคต้องใช้3ดาวปะไม่มีอะไรวะเอ็กโค3ดาวอะผมว่า shaco 3ดาวน่าสนใจว่ะ เอองั้นเราขายเอาเก็บตังค์ก่อนแล้วกัน เอ็กโคใหม่เหรอ <laughs> Guardian Angel เหรอครับใส่ให้ใครดีวะใส่ให้อากาลิหรือใส่ให้ Talon หรือใส่ให้ตัวแท้ง ถ้าใส่ให้ตัวแท้งก็ดีหรอ damage ที่เยอะที่สุดผมไม่ได้เช็คว่ะผมน่าจะเช็คกราฟ damage เนาะว่าตัวไหนเป็นตัวแบกอย่างเงี้ย
Time to start some trouble.
จะได้รู้ว่าควรที่จะหยิบเก็บตัวอะไรไว้
Exterminate. Exterminate.
พอขายแล้วเอ็กโคมาพร้อมกัน3ตัวไม่เป็นไรก็ซื้อคืนมาเลือดเราเยอะครับค่อนข้างเยอะแต่ทีนี้คือ เราจะจัดการเขายังไงดี
Find me a path.
เอ็กโค
Time to start some trouble.
เอ็กโค
If there are limits, I haven't found them yet.
Savor the misery.
ครั้ง
Quake in fear, fleshling.
สลับตัวนิดหน่อย ใส่ TA ให้ใครดีวะ อากาลีแล้วกัน ผมเชื่อมั่นในอากาลีว่ะ ผมเชื่อมั่นว่าอากาลีมันจะแรงมันเป็นถึง legendary เลยนะทุกคน เนี่ย skill นางทำอะไรวะอุ้ย true damage เออ นี่ไง พุ่งตรงไปในเส้นทางที่มีศัตรูมากที่สุดครับแล้วก็ทำความเสียหายเวท แล้วก็ทำเครื่องหมาย เมื่อพลังชีวิต ของเป้าหมายเมื่อพลังชีวิตของเป้าหมายลดลงต่ำกว่า 20% จะพุ่งอีกครั้ง แล้วก็ทำ damage โอ้โหคิดไปคิดมากากว่ะ มันเป็นตัว assassin ที่รู้สึกแบบ มันดูไม่ค่อยเก่งอะถ้าจำไม่ผิดใน PBE เคยมีคนทำอากาลิ3ดาวผมรู้สึกเฉยๆมากเลย
Let's get cracking.
สวย
All in good time.
ผมพยายามซื้อตัวไอ้นี่ไว้ตัว magic อะ
I can make a difference here.
เพื่อให้มันออกปิดแข้งง่ายๆ
Stands for Jinx.
ชาโคเดี๋ยวซื้อ ไหวไหมครับคาตา damage ได้อยู่ damage สวยอยู่ คาตายไปแล้วตัวของ TF damage อันนี้เหลือ3คนแล้วนะครับให้เขาฆ่ากันเองไหมจริงๆมันก็มีอีกวิธีคือให้เขาฆ่าเองเดี๋ยวชาโค3ดาว what the fuck ถามจริง สวยแล้ว สวยแล้วผมโดนชาโค3ดาวฆ่า อ๋อ Syndicate จ้าเกราะเยอะมาก นี่คือเกราะเยอะมากๆ
Time to start some trouble.
จริงๆเลือดผมยังพอเหลืออยู่นะผมไม่ต้องโรก็ได้ สวยละเจอไอ้คอมนี้ไง เราโยกตัวมาหาเขาดูที่จะไหวไหม เกาะมันเยอะมากเลยอะ สวยครับคาตาสวยครับคาตา คาตาอย่าเพิ่งตาย โอ้คาตาตายไปแล้ว ตัวแบกไม่มีแล้วไม่เหลือแล้ว เขาเล่นคอมเดียวกับเราอะ เขาเล่นคอมเดียวกับเราแต่เขาดูแข็งกว่าเพราะว่ามันเป็นคอม Syndicate มันได้รับเกราะและต้านเวทเพิ่มขึ้นมาครับเฮ้ย assassin อีกตัว assassin อีกตัวไปไม่ได้อะไรนะ แซฟเฟอร์ครับดีสุดแล้ว damage ของเขาที่เยอะที่สุดคือชาโคเดี๋ยวเรายกชาโคครับ
I will protect you.
เดี๋ยวหาจังหวะยกชาโค สวย
Playtime's over.
By my calculations.
สวยครับ ผมทำได้แค่นี้แหละทำได้แค่เพิ่มดาวตัวละครแค่นั้นแหละ ยกชาโคครับผมจงใจยกชาโคนะ ยกชาโคไม่รู้จะช่วยไหม ลองดู อันนี้คือเรายกชาโคอะชาโคไม่ได้ทำ damage ช่วงต้นเกมอะ ไม่ไหววะ ต้องยอมรับครับว่าไม่ไหว ไม่ไหว เกราะเยอะมากๆเนี่ยเกราะเป็นร้อยเลยครับเลยไม่เข้า เหลือเลือด3แล้วเราพยายามแก้เกมอย่างถึงที่สุดแล้วครับ แล้วก็พบว่ามันไม่ไหวจ้า ชาโคหาตัว เป็น3ดาวไม่น่าได้แล้วฮะทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> มันทำอะไรเพิ่มไม่ได้แล้วมันทำได้แค่นี้จริงๆนะ เอาชาโคยกอันนี้ขึ้นเอ้ยไม่ใช่เอาเอโคยกบลอมขึ้น ไม่รู้อะไหวไหมไม่รู้ แซนน่า ต้องลุ้นอะต้องลุ้น แต่ไหวยากอยู่อะเกาะมันเยอะ โอเคเขาตายเยอะมาก ผลจากการที่เรายกบลอมนะครับ อ่ะเหลือ2ตัวสุดท้ายคือชาโคกับดาเรียส อ่ะ โอเคตายเฮ้ย ไหวว่ะเราต้องยกตัวแทงเขา ยกตัว damage ไปไม่มีผลครับยกตัวแทงอย่างเดียวอันนี้ อ่ะเงิน ครับ เงินครับ เฮ้ยได้ชาโคอีกตัวมันยังมีอยู่อีกเหรอชาโคในภูอะ
Metal is harder than flesh.
ยกบลอเหมือนเดิม ลดต้านเวทด้วย Static Shock ด้วย ชาโคตาย ไม่ไหวนะไหวละ เอาไหวเฉย เฮ้ยชนะไหม
Next time,
Yes
try to leave a
tier 3มี18ตัวก็คือจะมี3ดาวได้2ตัวถูกไหมก็ตะกี้ถ้าผม roll เพิ่มผมก็มีโอกาสได้ชาโค3ดาวแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมชนะได้มันถามว่าเป็นชาโค3ดาวไหม position นะครับล้วนๆเลยแล้วก็แซฟเฟอร์ครับการยกนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผมชนะผมยกบลอมแล้วมันส่งผลคือบางทีครับเราควรที่จะเลิกที่จะคิดว่าเอ้ยเราจะซื้ออะไรดีมาเป็นเราจะปรับกลยุทธ์ position ยังไงดีคือตอนแรกอะผมพยายาม position แล้วเว้ยแต่ position ปุ๊บมันก็ ไม่มีผลอะเพราะว่าเขาเล่นตัวแบบจัดกลุ่มกันที่มุมอะคือยังไงตัวละครมันก็ไม่ออกมาอยู่แล้วอะเท่ากับว่าเราจะไปล้วงตัวแนวหลังได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่คือคาตาโดดเข้าไปได้แน่ๆเพราะว่าบิสแครงอะมันดึงออกมาตัวหนึ่งทำให้มันมีช่องว่างคาตาก็จะโดดเข้าไปพอคาตาโดดเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะปั่นในวงในวงในก็น่าจะมีตัวที่ตายแต่ปัญหามันจะอยู่ที่ว่าถ้า มีแค่คาตาตัวเดียวบางทีวงในมันไม่ค่อยตายไงดังนั้นน่ะไอ้แซฟเฟอร์ที่ยกบลอมอ่ะโคตรมีผลเลยเพราะบลอมอ่ะเป็นตัวที่ทำให้เขาอ่ะชนะมันซีซีหลายครั้งมากๆมันยกหลายครั้งมากๆจนตัวละครตัวอื่นผมทำ damage ได้ไม่ค่อยดีอ่ะถือว่าเป็นตัวอย่าง gameplay Assassin ที่ดีนะแก้เกมจนชนะได้เล่นง่ายอ่ะมันแย่งกันเล่นยอร์เดอร์มา 3-4 คนอ่ะ แล้วมันไม่มีคนเล่น Assassin เลยเท่ากับว่าตัวเราหาโคตรง่ายเลย comp ที่จะจัดการ Assassin ได้ก็ผมว่าไม่มีอะไรอ่ะแค่เอา CC ดักมันอ่ะแล้วก็ยืน position แบบจัดเป็นกลุ่มอย่างนั้นอ่ะแค่บรอมตัวเดียวอ่ะทำให้ comp ผมแพ้ทุกตัวเลยนะแล้วก็เกราะต้านเวทเยอะๆอย่างเงี้ยครับ Assassin จะตีไม่ค่อยเข้า คือไม่คิดว่าจะชนะเลยนะแบบถ้าสมมุติว่าลงคลิปก็คือก็ลงไปทั้งที่2อย่างนั้นนะ เพราะเห็นดูจากสภาพแบบโอ้โหชาโค3ดาวเขาไม่ตายสักทีเกราะเขาเยอะมาก comp แม่ง comp Syndicate ข้อดีอะครับของการที่เราเลือดเหลือเยอะๆคือเรามีเวลาลองผิดลองถูกว่าแบบ อันนี้ไม่ work ว่ะ อันนี้แก้ไม่ได้ว่ะอย่างผมมายก shaco เฮ้ยไม่ work ว่ะลองมายกตัวแทงดิเฮ้ย work ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย